คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะ วันนี้เรามากันในเกม ForTune Tiger ทุกคนเกมพี่เสือของเรานั่นเองนะจ๊ะ มาดูกันว่าวันนี้พี่เสือของเราจะมาแจกหรือเปล่านะ โอเคไปเล่นกันโลด เปิดฉากมาด้วยทุน 416,000 บาทนะทุกคนโอ้โห หนักหนาสากันนะ มาดูกันนะว่าทุนประมาณนี้มันจะแตกเท่าไหร่นะทุกคนเราเล่น limit bet เหมือนเดิมช่วงนี้ขอเล่น limit bet นะ กับ bet 5,000 บาทโอ้โห แม่เจ้า ไม่แตกทีมีกระอักนะครับ <laughs> โอ้ อย่างโหดนะทุกคน ค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะเป็นค่ายเกมของ PG Soft นะหรือ PG Slot ที่เรารู้จักกันดี ใครสนใจอยากทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปนะสามารถเข้าไปทดลองเล่นกันดูก่อนได้นะ เรามีโหมดทดลองเล่นเกมนะทุกคน เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วยนะ สื่อนี้นะคะเราให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้ เลียนแบบนะ <laughs> ริ้นเป็นอะไรก่อนนะ ดีจัดนะ <laughs> อ้าวก็ฟาวยาวเลยนะตอนนี้โดนดูดไปแล้วนะประมาณแสนไปโดนดูดไปแล้วเนี่ย โอ้เศร้าใจนะแต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามันสายเลือดนักสู้อะค่ะผม มาดูนักสู้นะวันนี้นักสู้จะเป็นยังไงนะสภาพนะ สามารถเล่น 400,000 ให้หมดได้ก็ เลิศอยู่นะ ก็มาดิ ก็มาดิฮูฮู งัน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  <laughs> อาการหนักแล้วนะอุ๊ยมาแล้วบิ๊กวินของเรานะ 100,000 บาทกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว เกมนี้มันก็ดีตรงนี้นะทุกคนคือแตกทีก็คือแบบ เลิศนะแตกทีคือปังนะก็คือ เราอาจจะเสียรอบละ 5,000 แต่ว่าถ้าได้คืนมาก็คือมันก็มาเป็นหมื่นเป็นแสนนะทุกคน อย่างนี้นะ 25,000 เห็นไหมเขาหยก 25,000 สองรอบ 50,000 ไปเลยเบาๆ เป็นไงล่ะ ไปหมุนต่อไปอีก80 ครั้งนะเฮ้ยแต่มันไม่ค่อยปังวะเนี่ย ยังไงก่อน ต้องแจกแล้วไหมอ่ะดูดไปแล้วนะ อายะ 5,000
Nice. Yeah.
3,000อุ๊ยทำไมมันไม่เข้าโบนัสสักทีล่ะทุกคน
Nice.
รออยู่นะเนี่ยเมื่อกี้ซองแดง 8,000 คือซองแดงนี่ปังมากนะทุกคนอยากให้มันเข้าบ่อยๆนะ ให้ชื่อมาแล้วดอกแรกนะคะน้องส้มนะคะ orange orange <laughs> อ้าว อีกลูก นั่นแหละโอ้เลิศ 15,000 คูณ 10 150,000ทุกคน พระเจ้าช่วย ให้ยา แต่ยังทุนยังไม่ <laughs> ได้ทุนคืนนะทุกคนมันต้องอีกนะ
Nice.
อีกไกลอยู่นะ ให้จื้ออาชื่อไม่มานะโอ้
Yeah.
ย ตื่นเต้วตื่นเต้วนะ
Nice.
ชึบชึบชึบนะ
Nice.
ให้ยา
Yeah.
ชึบ โอ้โห เฮ้ยยังไงมาอีกแล้วอังเปาทุกคนซองแดง ซองแดงมาทุกคนซองแดงเข้านะ ซองแดงต้องเข้าแล้วนะ วินาทีนี้นะเฮ้ยเฮ้ยเต็มระบบ40,000คูณ10 400,000เฮ้ย
Nice.
เฮ้ยที่จริงหยุดได้เลยนะเราได้มา3เอ้ยอะไรเอาอีกแล้ว100,000 <laughs> ทำไมมันน่ารักอย่างเงี้ย เฮ้ย
Nice.
แม่เจ้าที่จริงหยุดได้เลย มาขอไปต่ออีกนิดนึงนะเหมือนเขาเอ้ย เฮ้ยบอกแล้วว่าเขากำลังจะมา อุ้ย103,000โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยต้ม บอกแล้วนะว่าเขากำลังจะมานะทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้แบบตอนแรกมันไปเท่าไหร่แล้วนะ ตอนแรกมันบวกขึ้นมาเนาะ700,000ใช่ไหมแล้วก็บวกมาเรื่อยๆมันเลิศนะถ้าเราไปต่อมันจะแบบยังไงทุกคน ทุกคนว่ายังไงดีไปต่อหรือสิพ่อซัมนี แต่สำหรับเจ๊ขวัญนะคะเรามาสายเลือดนักสู้นะเรามันก็ต้องไปต่ออยู่แล้วนะชีวิตคนเรานะเราจะไม่อยู่นิ่งนะ <laughs> ไปต่ออีกสักนิดนึงนะ เฮ้ยแม่เจ้า เฮ้ย เมื่อกี้ล้านเท่าไหร่นะ เฮ้ย วิ
Yeah.
ไปอีกนิดนึงเผื่อมันแตกล้านนะเมื่อกี้มันล้านแล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้มันแบบ
Nice.
เสียดอกนึงอ่ะเสียดอก
Nice.
5,000 อ่ะโอ้โห เฮ้ยน่าจะกดหยุดก่อนนะเมื่อกี้
Yeah.
มาไปต่ออีกสักหน่อยนะจะโดนดูดหรือว่าเราจะได้ล้านนะ ไปดูกัน
Nice.
เฮ้ย
Nice.
ทุนมาแค่400,000แตกล้านพระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย อะไรก่อน อ้าว ดูดแล้วทุกคน อย่างรวดเร็วนะ <laughs> แตกอย่างรวดเร็วแล้วก็ดูดอย่างรวดเร็วนะ แต่เรามี เซนส์นะทุกคนมีสัญชาตญาณนะว่ามันจะต้องแตกอีกนะ
Nice. Nice.
5,000อุ้ยมันดูดไปแล้วอะทุกคน ไม่เข้านะ เนี่ย 25,000ได้อยู่ ขออีกนะลูก ขออีกหน่อย อีกดอกหนึ่ง เน้นๆหนักๆอ้าวมาแล้ว โอ้ หายใจไม่ทั่วท้องนะทุกคนโอ้ย ขอร้านขอร้านหน่อยขอร้านหน่อยขอร้านหน่อย เฮ้ยยังไงดอกนี้ต้องมาแล้วไหมทุกคน ประทัดลง ประทัดลงมาแล้วทุกคน เฮ้ย อีกดอกลูกอีกดอกอีกดอกเอ้ยมาแล้ว25,000คูณ10ล้านต้องเข้าเอ้ย250,000เจ้าช่วย เท่านี้ก็พอแล้วทุกคนโอ้มา400,000รับไป1,112,955 บาทฉลองทุกคนโอ้ยลุ้นจนเหนื่อยนะโอเค รอบหน้านะมาดูกันว่าเราจะแตกเท่าไหร่นะมาติดตามชมคลิปต่อไปนะคะในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเด้อโอ้โหตกใจมากทุกคนไม่เคยแตกร้านเลยเนี่ยครั้งแรกเลยนะเนี่ยโอเคไปกันจบ